สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมา ยิงทดสอบกระสุน 9 มม LRN นะครับของ Thaiarms นะครับตัวนี้เป็น หัว 115 เกรนนะครับเป็นหัวใหม่นะครับของ Thaiarms ครับ เดี๋ยวผมจะยิงทดสอบ ผ่านโคโน่นะครับ3นัดนะครับกระบอกละ3นัดนะฮะจะยิงด้วย Shadow 2 นะครับแล้วก็ Glock 17 นะครับพวกนี้ก็ลำ 4.5 นะครับ 4.7 นะครับ ถ้ายิง2กระบอกนี้ผ่านถ้าลำยาวกว่านี้ก็ผ่านแน่นอนเพื่อนๆนะครับสำหรับ Minor นะครับ โคโน่ผมวางไว้ตรงนู้นนะครับ นี่นะฮะ115 เกรนมันจะเป็นกล่องสีแดงเพื่อนๆนะครับ ครับเป็น หัวใหม่เลยนะครับของ Thaiarms นะครับ ผมตั้งกล้องก่อน โอเคเพื่อนๆยิงด้วยการกระบอกละ3นัดนะครับหาค่าเฉลี่ยหาค่าความเร็วเฉลี่ยนะครับเดี๋ยวจะยิงจาก Shadow ก่อนแล้วกันนะครับยิงจาก Shadow 2 ก่อนนะครับ ผมก็ลืมบรรจุไว้ตะกี้ แล้วก็ โคโน่ก็ยังไม่ได้เปิดด้วย โอเคครับพร้อม นะครับยิงด้วย Glock 17 นะครับ3นัดเหมือนกันนะครับแล้วก็หา ค่าเฉลี่ยนะครับของความเร็วกระสุนหัวกระสุนนะ โอเคครับหูตา โหหลายเรื่องเลยเนี่ย <laughs> ตะกี้เราพร้อม แต่เผอิญมี น้องๆมายิงนะครับก็เลยถอดออก เกียร์ปลั๊กของชัวไฟนะครับเพื่อนๆผม ลงไว้ในเพจแล้วเข้าไปดูได้นะครับ ขายของนิดนึง <laughs> โอเคครับพร้อม นัดแรกนะครับยิงจาก Shadow 2 นะครับ115 เกณฑ์นะครับ1074 1112โอเค1111โอ้โฟ1เลยเพื่อนโอเคครับอาวุธเรียบร้อยครับ โอเคครับ ต่อไปนัดที่4ครับเดี๋ยวเราไป คำนวณทีเดียวเลย นัดที่4ยิงจากกล็อก17นะครับ 1078 1092 1091 โอเคอาวุธเรียบร้อย มา ร้อยเพื่อน เดี๋ยวพา ไปดูที่โคโน่กับกลุ่มกระสุน กับกล้องก่อน โอเค นัดที่1ถึงนัดที่3ยิงจาก Shadow 2นะครับแล้วก็ นัดที่4ถึงนัดที่6ยิงด้วย ล็อก17นะครับเดี๋ยวไปคำนวณหา ค่าความเร็วเฉลี่ยนะครับแล้วก็หา ค่า power factor นะครับ กลุ่มก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคอยู่ครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับค่า power factor นะครับ ผมเอาไป คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Glock 17 นะฮะ ค่า power factor ของตัว 9 มม LRN นะครับ115 เกรนนะของ Thaiarms หัว ตรงนี้นะครับ หัวมันจะเป็นแบบนี้เพื่อนนี่นะฮะ อยู่ที่125นะครับ อยู่ที่125นะครับ นัดแรก191 1091นะครับ นัดที่2 1092นะครับนัดที่3 1078นะครับ แล้วก็เอามาหาร3นะครับได้ความเร็วเฉลี่ยที่1087นะฮะคูณด้วยน้ำหนักหัวกระสุน115 เกรนนะฮะหารพันก็จะได้ ค่า power factor อยู่ที่125นะครับ125นะครับสำหรับ CZ Shadow 2นะฮะ power factor อยู่ที่ 126.38 นะครับ นัดแรก 1111นะฮะ1111นะครับแล้วก็นัดที่2 1112นะฮะ1074นะครับ ก็ หาร3นะครับออกมา 1,099 ฟุตต่อวินะฮะคูณด้วยน้ำหนักหัวกระสุนหารพันนะครับ ได้ค่า power factor อยู่ที่ 126.38 นะครับสำหรับ Shadow 2 นะครับ แสดงว่าเกลียวของ Shadow 2 นี่รีดลูกได้ดีกว่านะครับกระสุน ล็อตเดียวกันนะฮะ115 เกรนฮะเพื่อนๆครับ หวังว่าข้อมูลที่ได้นะครับจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆนักกีฬาหรือไม่ใช่นักกีฬาไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับ กระสุน Thaiarms LRN 115 เกรนนะฮะตัวนี้เป็น กล่องสีแดงนะผมมองเป็นสีส้มทุกที <laughs> เป็นกล่องสีแดงนะครับ โอเค EP นี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ